เป็นสายเกาหลี ชอบโอปป้าเข้าเส้นเลือด กลิ่นอายความเป็นเกาหลีมาแบบจัดเต็ม แต่ถ้าได้กลิ่นหอมแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสายไหน ก็ต้องสะดุด กับกลิ่นหอมของเครื่องเทศสมุนไพรตะไคร้ ใบมะกรูด พริกไทยดำ คลุกเคล้ากับสะโพกนาน จนเครื่องซึมเข้าเนื้อ ความเป็นไทยเลยพุ่งปรี๊ด ทนไม่ได้หรอกกับกลิ่นหอมยั่วยวนหอมๆแบบนี้ กับไก่ตุ๊ก ไก่ทอดสมุนไพรอยุธยา อร่อยเหาะ รสชาติอร่อยแบบสัญชาติไทย เด็ดสุดๆ ไม่ง้อน้ำจิ้ม ถึงพริก ถึงเครื่อง จัดจ้านแบบไทยๆ สูตรพริกแห้ง สูตรเกลือ สูตรพริกไทยดำ กินกับอะไรก็อร่อย กินกับส้มตำก็แซ่บเหลือหลาย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆยิ่งอร่อย คิดสูตรโดยคุณสามารถศรีสังบุญ ที่คิดอยากจะขายไก่ทอดสัญชาติไทย ให้มีอนาคตดังไกลถึงต่างแดน
ก็เลือกชิ้นส่วนที่อร่อยที่สุดที่ดีที่สุดก็คือสะโพกไก่ จริงๆแล้วตอนแรกเลยนะครับทำน่องติดสะโพกแต่ทีนี้มันชิ้นใหญ่ไปนะครับเราก็เลยตัดน่องออกเอาสะโพกอย่างเดียวแล้วก็นำเข้าไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียน OTOP ที่อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนเดิมทีเนี่ยชื่อไก่ทอดสมุนไพรรสเด็ดและต่อมาก็ไปปรึกษาพระผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆที่เล่นกอล์ฟและทำธุรกิจด้วยกันนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยตั้งชื่อ เลยเป็นไก่ตุ๊กตุ๊กอยุธยาเรามีรสตุ๊กตุ๊กอันนี้เป็นที่มาของคำว่าตุ๊กตุ๊กนะครับผมก็เกิดแรงบันดาลใจก็มา adapt ทบทวนว่าเราจะสร้างแบรนด์ให้มันเป็นอินเตอร์แต่แบบไทยๆอย่างไรเราก็ตัดรถตุ๊กตุ๊กออกแต่เอาชื่อตุ๊กมาก็คือไก่ตุ๊กไก่ทอดสมุนไพรอยุธยาครับ ตัวที่เป็นไฮไลท์และก็เป็น signature ของไก่ตุ๊กก็คือ พริกแห้งนะครับอันนี้มีพริกจินดาหอมบ้านเราเองนะครับแล้วก็กระเทียมไทยนวดให้แห้งครับขยับแบบนี้ครับ นี่คือแห้งนะครับนี่น้ำหมักเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะสุกก่อนเสิร์ฟนะครับ เราจะใช้วิธีการโยงยกขึ้นแบบนี้แล้วก็จุ่มลงไป ยกขึ้นให้น้ำมันมันไหลลงแล้วก็จุ่มลงไปนะครับอันนี้คือการเรียกหนังกรอบนะครับ
ส่วนตัวชอบสูตรพริกแห้งค่ะ เพราะว่าจะมีรสชาติจัดจ้านโดดขึ้นมานิดนึง แต่ว่าคนที่ไม่ทานเผ็ดสามารถทานได้ อร่อย ไม่ต้องง้อน้ำจิ้ม สามารถทานกับข้าวเหนียวได้เลยค่ะ
ไก่ตุ๊ก ไก่ทอดสมุนไพรอยุธยา สินค้า OTOP จังหวัดพระนครศรีอยุธยา